สวัสดีครับพวกหัวโปกสวัสดีพวกหน้าอ้วนคลิปวิดีโอนี้แลกมาด้วยความอายของนายสัณหทัศน์อย่างมากเพราะฉะนั้นขอคะแนนแบบปังๆเถอะนะ please thank you จากนายสัณหทัศน์
วันนี้จะมาทำงานวิชาของครูทัศนีกัน ซึ่งตอนนี้อากาศมันร้อนแบบโอ้ my god มาก ดูพระอาทิตย์ดิ แต่ช่างมันเดี๋ยวไปเริ่มการทดลองกันเลยปะ ซึ่งขั้นตอนแรกก็จะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะต้องเป่าลูกโป่งให้ได้อย่างนี้ เข้าใจ เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อร่อย
เฮ้ย
อะไรอีก
กูรู้ละ ทำไมเราทำไม่ติด
ทำไม
ไปลองอีกทีหนึ่ง
อ๋อเออลองไป
จุ่ม โชว์ ได้ปะ เห็นไหม เพราะเราถูไม่มากพอ พอถูมากพอ มันก็ติดแล้ว ดูไว้น้อง
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใคร
ไหนไหนไหน
お前はもう死んでいる。何？
เมื่อถูลูกโป่งกับผมจะทำให้เกิดการขัดสีกันระหว่างเส้นผมกับลูกโป่ง ทำให้อิเล็กตรอนหรือเคลื่อนที่จากเส้นผมไปอยู่ที่ลูกโป่ง จึงส่งผลให้ลูกโป่งมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ เมื่อนำลูกโป่ง ออกห่างจากผมซึ่งมีประจุบวกมากกว่าปกติเส้นผมเบย ลูกโป่ง มีประจุลบเนื่องจากเกิดแรงดูด ปิ้ง